เพลงลบเพลง ลบ มึงก็หัวเราะลบ จตุจักรถล่มครับ มึงก็ทำเป็นหัวเราะไปนี่ไม่เคยเห็นอะไรหรือไงมึง มาถึงถล่มเลยครับ ไม่ได้เที่ยวเลยทั้งเงี้ย ตึกสูงถล่ม แผ่นดินไหวแผ่นดินไหว แผ่นดินไหว
สวัสดีทุกคนแผ่นดินไหวกรุงเทพนะฮะ แรงมากเลย เนี่ยน้ำบนคอนโดกระชอก เมื่อกี้อยู่ตึกเซ็ตนะ อยู่ดีเวียนหัวเวียนหัว เนี่ยโทษแผ่นดินไหวเห็นเปล่า น้ำกระชอกเลย หยุดหรือยังเนี่ย แผ่นดินไหว
เฮ้ยเฮ้ย ตึกถล่มนะครับ ตึกถล่มตอนนี้ ใต้ซากนั้น อาจจะมีคนงานอยู่ เยอะนะครับ
ไม่รู้พี่ไม่รู้
คนงานอยู่ในนั้นเยอะนะครับ ตอนเนี้ย คนติดอยู่ในนั้นเยอะนะครับ น่าจะ เยอะมากเลยครับ นี่ครับรถ ของบริษัทนะครับ ตอนนี้ ตึก ประมาณ50กว่าชั้นนะครับ ตึก50กว่าชั้น ถล่มลงมานะครับ น่าจะมีผู้เสียชีวิต หลายร้อยหลายสิบคนนะครับ หลายสิบคนเลย นะครับยังไม่ทราบสาเหตุนะครับว่า สาเหตุการถล่ม เพราะอะไรนะครับ ผมเกือบเอาชีวิตไม่รอดนะครับ ฝุ่นมาอย่างกับพายุนะครับ นี่ครับรถแมคโครของ บริษัท ดีนะไม่ทับคนอยู่ในรถนะครับ นี่ครับ นี่ครับ เดี๋ยว ขอจบไลฟ์ก่อนนะครับ เพราะว่ากำลังเคลียร์คนออกนะครับ
Let's go inside.
เฮ้ย เฮ้ย แผ่นดินไหว โอ้ โอ้
Can you send?
Yeah.